สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ kankrao-hom Channel ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พอดีผมมีปัญหาเรื่องรองเท้านิดนึงฮะ ก็ซื้อไว้นานแล้วล่ะครับ ใช้ก็คุ้มค่าแล้วล่ะ แต่ว่าบังเอิญว่ารองเท้าผมขาดนะ คือ รอยกาวที่ติดไว้ อ่ามัน ร่อนออกนะครับ มันไม่ติดซะแล้วนะครับ ก็เลยไปซ่อมมา ซ่อมมาประมาณแค่อาทิตย์เดียวนะ ก็จ่ายค่าซ่อมไปหกสิบบาทนะครับ ไม่ได้ผลนะครับ ไม่ได้ผลหมายถึงว่ากาวติดแล้วก็ก็หลุดนะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าบ้านผมอยู่ป่านะครับ มีทั้งเสียงจักจั่นทั้งเสียงอะไรเยอะแยะนะฮะ อ่านี่ฮะเป็นรอยนะครับ ผมก็ได้เห็นโฆษณาใน ในแอปในอะไรนะครับ ทั้ง Shopee Lazada ทั้งอะไรเยอะด้วยนะครับ ผมก็เลย ลองดูนะฮะนี่เป็นกาว เขาเรียกว่ากาว X สองพัน เนาะ แนะนำนิดนึงครับ ถ้าซื้อใน Messenger นะครับ ซื้อใน กลุ่มคนที่เอามาขายนะครับ ก็จะราคาแพงมากนะครับ ผมซื้อจาก อันนี้บอกเลยว่าซื้อจาก Lazada เนาะอาจจะซื้อจาก Shopee ก็ได้ราคาจะถูกกว่านะครับ แต่ไหนซื้อตัวนี้แล้วก็เลยก็เลยซื้อตัวนี้ด้วยครับเผื่อได้ใช้ประโยชน์เนาะ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ ราคาก็ ดูที่ความพอใจนะครับ เราอยากได้ตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้เองครับ ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยครับ วันนี้ก็เลย ตัดสินใจจะลองโชว์ให้ดูว่า กาว X สองพัน ที่โฆษณากันว่าดีนักดีหนาเนี่ย จะได้ผลไหมนะครับ เดี๋ยวจะติดโชว์ให้ดูนะครับ ว่าคนที่รองเท้าขาด นะครับ ควรจะไปซ่อมที่ร้านรองเท้า หรือซื้อกาว X สองพัน มาใช้นะครับ เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ เปิดเลย นะ เปิดเลยเทเลยฮะนี่กาว X สองพัน เนาะ จำไม่ได้ครับขวดเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวคนที่จะซื้อก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ก็จะมีนี่ด้วยฮะ ถ้าจะใช้นะครับ ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะลองใช้เลยนะครับ ผมจะลองตัดดูหน่อยนะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะตัดแล้วจะเปิดนะครับ เปิดเสร็จนะครับ ก็จะสวมนี่เข้าไป สวมเลยฮะ โอ้ สวมไม่ได้เนาะเดี๋ยวก็เอาหลอดเอาปลายหลอดเลยกันครับทั้งนั้นนะเอาปลายหลอด หยอดไปเลยกันครับ อ๋อได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะฮะ ได้อยู่นะครับ ผมจะหยอดเลยแล้วกันครับ ผมจะหยอดเลยนะ โอ้ ก็เหนียวอยู่นะครับ เหนียวอยู่นะฮะ หยอดเลยนะครับ หยอดแล้วจะติดเลยนะครับเนี่ย ผมชอบเห็นเขาโฆษณาแล้ว มันติดแล้วไม่แข็งครับก็เลยจะลองหยอดดู โอเคนะครับ ทีนี้ก็ติดเลยนะครับอ่ะติดไหมเนี่ยลองติดเลยนะครับ ติดแล้วจะหยอดข้างนอกอีกทีนึงครับ อ่ะติดก่อน เดี๋ยวหยอดอีกทีครับ นี่รอบที่สองนะรอบที่สองนะครับเนี่ย เมื่อกี้หยอดรอบที่สองเสร็จแล้วก็กดเสร็จนะครับเดี๋ยวหยอดรอบที่สามอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปแล้วครับไม่เท่าไหร่หรอกนะ เดี๋ยวนะครับ ซื้อมาใหม่นะครับหยอดแล้วก็ กดปิดนะครับเพราะว่ามันไม่แข็งนะครับไม่แข็งตัวก็จะลองดูว่าใช่ไหมนะ นี่ฮะ ตอนนี้เสร็จนะครับก็จะปิดไว้ เดี๋ยวดูกันนะครับ ตอนนี้ก็หยอดเป็นร่องยาวเข้าไปข้างในนะฮะ เดี๋ยวจะดูว่าได้ผลไหมนะครับอาจจะไม่โชว์คลิปวันนี้นะครับ อาจจะต้องรอให้ กาวติดนั่นก่อนแล้วค่อยค่อยตัดต่อคลิปลงให้ดูนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ฝั่งนี้ก็มีร่องรอยด้วยนะครับเดี๋ยวจะติดฝั่งนี้ไปด้วยเลยนะครับ จะดูซิว่ากาว X สองพัน จะได้ผลขนาดไหนอย่างไรนะครับ เบื้องต้นที่เห็นตอนนี้ก็คือ ก็ใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องดูว่าการใช้งานจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ติดง่ายดีครับติดก็บีบเลยฮะไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับ แต่เดี๋ยวจะดูว่า ใช้แล้วจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวค่อยถามกันในคลิปนะครับในใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับในเบื้องต้นนี้ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้นะฮะใช้ได้ นะครับส่วน ส่วนความคงทนอะไรจะต้องดูกันอีกทีนะครับ ส่วนคลิปการการใช้กาวนะครับเดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่อง Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปของของ Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ